สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพ้อกับลุงคำคนไกลบ้านให้แล้วครับผม วันนี้ลุงคำมีเมนูนำเสนอแล้วครับผม วันนี้ลุงคำมี หมูสามชั้นแล้วครับผมนี่ครับ นี่ลุงคำจะมาแปลง หมูคั่วพริกเกลือนะครับผม นี่ครับ หมูสามชั้นนี่ครับ คนใดชอบ มันมีมันก็เอามันออกนะครับผมหรือว่าหนังนี่ครับ แต่วันนี้ลุงคำจะใส่ถึงหนังถึงมันเลยนะครับ เอา หมูคั่วพริกเกลือก็ง่ายๆครับผม เมนูง่ายๆ ทำกับข้าวก็ได้ครับผมกับแกล้มก็ดีครับแล้วแต่ชอบครับผม เดี๋ยวมาพอกันนะครับผม ว่าเครื่องเคียงมีอย่างห้องครับผม ติดตามเลยครับ มาครับผมนี่ครับเครื่องเคียงครับผม มีกระเทียมเหี่ยครับผม มีพริกขี้หนู เขียวแดงครับผม แล้วก็มีต้นหอมผักชีครับ กระเทียมนี่ห่อไปซับๆครับผม แล้วก็พริกนี่ก็ซับครับ แล้วไปคั่วกันนะครับผม ผักป้อมนี่ก็โรยหน้า ต้นหอมนี่ก็เอาไว้ โรยก่อนจะออกนะครับผม เอามาซอยหมูกันเลยครับ มาครับผมมาซอยกันเลยครับ นะครับ หั่นเป็นลูกเต๋านะครับผมนี่ครับ หั่นเป็นเส้นแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ นี่ครับ หมกพอคำนี่ครับผม อาหารง่ายๆครับ เมนูกับข้าวหรือว่ากับแกล้มครับ นี่นะครับได้แล้วครับผม หมูสามชั้นเฮาครับ หั่นเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปหมักครับผมใส่เกลือใส่ซอส ฝาเขียวครับผม ขึ้นสีให้หน่อยครับ แล้วก็ใส่ ผงรสดีครับผม ใส่เกลือนะครับผม ผงรสดีครับ ซอสฝาเขียวครับผม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ขยำขยำครับ มาครับผมอันแรกเราซอยต้นหอมก่อนนะครับ นี่ครับ ต่อด้วยผักชีเลยครับผมผักป้อมนี่ครับ ต่อด้วยกระเทียมนะครับผม สับนะครับ นี่ครับผมประมาณนี้ครับผม ต่อด้วยพริกขี้หนูเลยครับ มาครับผม เอามาทอดกันเลยครับ สีเริ่มขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวสักกำก็ได้แล้วครับผม ทอดมันได้ครับผม แข็งครับ ได้แล้วครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ มาเริ่มกันเลยครับผม คั่วกระเทียมก่อนนะครับ คั่วกระเทียมนี่ก่อนนะครับ ไฟเบาๆ นะครับ คั่วมันหอมก่อนนะครับผม ใส่น้ำมันหน่อยครับ เหลืองแล้วครับผม เอาหมูใส่เลยนะครับ โขลกไปเลยครับ กี้หมูเฮาหมักแล้วกำนะครับ ก่อนเฮาจะใส่เครื่อง เฮาต้องจิ้มผ่อก่อนนะครับผม เฮาจะปรุงแหมรอบนี้ เฮาต้องจิ้มผ่อก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเกินไปครับ เดี๋ยวมันรสชาติมันเกินพิกัดครับ นี่ใส่พริกเลยครับผม นะครับ คั่วไปครับ ที่ลุงคำจิ้มผ่อแล้วนะครับเนี่ย รสชาติได้แล้วนะครับผม ข้างกับพริกไทยนะครับ พริกไทยป่นนี่ครับ ใส่ไปเลยครับ มันหอยน้อยครับ โอ้ย ต้นหอมลงไปเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ขึ้นจานแล้วนะครับ ลงจานแล้วนะครับผม นี่ครับ ผักชีใส่หน่อยครับผมผักป้อมนะครับ นี่ครับผม โอเคครับผมพร้อมรับประทานเลยครับ มาครับผมมาจิ้มพอครับผมนี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆครับผม กับแกล้มก็ได้ครับผม กับข้าวก็ดีครับ นี่ครับ หน้าตาก็โอเคอยู่นะครับผม นี่ครับ มีหมึกแตงผักกับ แต่ครับผม ถ้ามีผักสดอย่างอื่นก็กับได้ครับผม นี่ครับ สลัดมีก็กับได้ครับผมมาจิ้มเอาครับ มาเทสพอแล้วครับ ช่ำๆเลยครับผม มาครับมาจิ้มพอครับผม นี่ครับ กับข้าวสวยเหมาะ อร่อยครับผม แต่งครับ แก้เลี่ยน เขือส้มครับ กระชูดแล้วครับผม กระดอนกระเด็นกระเด็นกระดอน ลำครับลำลำ อร่อยกำ ลองมาย่างพอครับผม หมูคั่วเกลือครับผม คั่วพริกเกลือครับ เป็นอาหารง่ายๆครับผม ไข่ก็ยัดได้ครับ จะได้ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ลุงคำคนไกลบ้านครับ คลิปนี้ลุงคำขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้าปะกันใหม่ครับผม